สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พามาชม อะไรคะ นี่ค่ะ
ต้นบักทุเรียน
อยู่ใส
อยู่สกลนคร
บ้านไผ่
บ้านพี่น้อย ไร่พรหมบุรม
ไร่พรหมบุรมนะคะ ลูกสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้ทดลองปลูกเนาะ
ทดลองปลูกนะคะ จังหวัดสกลนคร
เดี๋ยวจะมีอีก สิมีอีก สิมีอีก แต่ตอนนี้กำลัง
สวนตรงนู้นนะคะปลูกอีกห้าสิบต้นนะคะ
มันยังบ่ใหญ่ปานไหน แม่น
ถ้าได้ประมาณนี้ก็แบบดีมาก
สวยมาก
จีมากค่ะทุกคน
จองเลยหนึ่งลูก เอาโป้ง
ออร์แกนิกค่ะ
ใช่ค่ะทุเรียน
ดูจากดินนะคะ มูลไส้เดือนเต็มเลยค่ะ คอนโดไส้เดือนนะคะ
ใช่ให้มันเห็นต้นไหม
เนี่ยค่ะ ต้นเขาก็สูงนะคะ ประมาณสี่ห้าเมตรได้แล้วนะ
เขาเอื้อนว่าอย่าง
นี่ ดกอยู่นะ ติ๊งติ๊งชัดแจ๋วว้าว ลูกนั้นสวยนะ ลูกนี้ก็สวย หนามเขายัง สวยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูลูกนี้เนาะ อันนี้คือผิวของเขามันเตะทายา ดูหนึ่งภูนะคะ ใหญ่นะ กิ่งนี้สามลูกเลย โอเค ชมลูกนี้เลยเนาะ